หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการตุ้มโฮมค่ะ กับหมอแพทย์แพทย์หญิงปรัชวีแสงชาติค่ะ เอ๊มื้อนี้มาอยู่ผู้เดียวค่ะอ้ายกิติติดภารกิจต่างประเทศค่ะ แต่ว่าบ่ต้องห่วงค่ะอ้ายจะส่งข้อมูลดีๆกลับมาจากต่างประเทศแน่นอนค่ะอ่ะอย่าลืมนะคะ พบกับหมอแพทย์ทุกมื้อจันทร์ถึงศุกร์ค่ะห้าโมงครึ่งฮอดหกโมงแลงค่ะ และก็ทักทาย เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก น้ำเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ต้องบอกว่าตุ้มโฮมเฮากับคงความคอนเซปต์เก่าก็คือหลากหลายมีความสุขบ่ดราม่าบ่เครียดมื้อนี้เฮามีหลากหลายเรื่องราวอันแรกก่อนเลยสายมูต้องบ่พลาดวัดป่าแก้ว วัดป่าดวงแก้วโพธิญาณอยู่ลำปางทั้งเหนือบ้านเฮาค่ะเพิ่นเนรมิตถ้ำพญานาคราชหนึ่งร้อยแปดองค์อยู่กลางป่าเขียวขจีอ่าแล้วก็มีพลังหลังมีผู้ศรัทธาเนี่ยขอพรแล้วได้ก็เลยเป็นที่โด่งดังเดี๋ยวหมอแพทย์จะพาไปเบิ่งค่ะแต่ไปเหนือแล้วมันบ่ค่ะชาวบ้านอยู่โคราชเพิ่นก็รวบรวมกลุ่มกันเลี้ยงไข่ผำซึ่งต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ไข่ผำเริ่มฮิตเป็นอาหารซูเปอร์ฟู้ดค่ะได้รับความสนใจกับคนที่รักสุขภาพมากขึ้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันในตอนต่อไปและมื้อนี้อ้ายตุ้ยตุ่มโฮมผู้เก่าของเฮาเนี่ยล่ะค่ะสิพาไปเบิงลายผ้าผืนใหญ่ค่ะสัญลักษณ์แห่งการศรัทธาและก็วิถีชีวิตของชาวหนองคายค่ะสร้างอาชีพเสริมรายได้ให้ชุมชนไปเบิงว่าซัวสิได้ผ้าผืนหนึ่งนี่เพิ่นเฮ็ดยากปานใดนะคะและแน่นอนค่ะช่วงสุดท้ายอยู่ดีมีแห้งกับหมอแพรค่ะมื้อนี้หมอแพรสิพานอนเว้น นอนเว้นแปลว่างีบนะพี่น้องนะก็คือว่าหลายๆคนน่ะแบบกลางคืนเฮ็ดงานหลายบ่หลับบ่นอนเฮ็ดจังไดนอนเว้นให้ได้ประสิทธิภาพหมอแพทย์สิพามาฟังในช่วงอยู่ดีมีแฮงค่ะเอาล่ะเฮาเริ่มต้นเรื่องด้วยการไปมู่หอบอ่ะไปมู่แห่ขอพรอยู่ถ้ำเนรมิตพญานาคหนึ่งร้อยแปดองค์กันดีกว่าค่ะมาเริ่มต้นที่นี่เลยวัดป่าแก้ววัดป่าดวงแก้วโพธิญาณนะคะจังหวัดลำปางค่ะเนรมิตถ้ำพญานาคราชหนึ่งร้อยแปดองค์กลางป่าเขียวขจีค่ะอยู่อำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางนะคะนี่ก็ต้องกลายเป็นแลนด์มาร์คสายมูแห่งใหม่ของภาคเหนือด้วยถ้ำพญานาคราชหนึ่งร้อยแปดองค์อ่าวิจิตรการตาที่สำคัญคือตั้งอยู่กลางป่าธรรมชาติสะท้อนแรงศรัทธาที่ผู้คนน่ะเพิ่นห่วมแฮงห่วมใจสร้างขึ้นมาค่ะพี่น้องครูบาแก้วเจ้าอาวาสเพิ่นว่าเด้อค่ะก่อนสิสร้างวัดนี่เพิ่นเคยนิมิตเห็นพญานาคเลื้อยเข้ามาพร้อมดวงแก้วเพิ่นก็เลยตัดสินใจสร้างวัดในที่ดินของครอบครัวค่ะในปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบ จากที่พักสงฆ์น้อยๆหน่อยๆค่ะ พัฒนาจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวและก็ศูนย์ปฏิบัติธรรมชื่อดังค่ะ จุดเด่นคือพระวิหารสไตล์ล้านนา องค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่แล้วก็พญานาคสามเศียรอ่าเพิ่นโอบรอบวัดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ของคำยักษ์เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบ เมตร รวมถึงมีพระนอนนะคะ จากญี่ปุ่นคือไดฮันโซอ่าเป็นพระนอนจำลองจากญี่ปุ่นนี่ที่เห็นเลยนะคะพี่น้อง ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ถ้ำพญานาคราชบำเพ็ญเพียรเนี่ยบรรยากาศนี่เย็นสงบ เต็มไปด้วยพญานาคถึง หนึ่งร้อยแปด องค์ มีนักท่องเที่ยวเทิงไทยเทิงต่างชาตินะคะ มาขอพรและก็สมหวังกันหลายเลยล่ะค่ะ จึงกลับมา แบบคล้ายๆก็ว่าไหว้เพื่อเขาเรียกว่าสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็ตอบแทนความศรัทธาที่สมหวังนั่นเองค่ะ โอ้ต้องบอกว่าอยู่ลำปางอยู่ทางเหนือคันผู้ใดได้แวะเวียนผ่านไปหมอแพทย์ว่าต้องไปลองโดยเฉพาะสายมูต้องไปกราบสักครั้งหนึ่งค่ะ นี่หลังจากที่ไปลำปางแล้วเขาไปต่อกันเรื่องของกินนะคะมีแม่ค้าพี่น้องนะคะชาวสตูล ปกติเพิ่นก็ขายผลไม้ตามฤดูกาลถึงผลไม้ทรงเครื่อง แล้วก็มีไอติมข้าวเหนียวทุเรียน ต้องบอกว่าช่วงนี้ลูกค้าติดใจขายดีคู่มือไปเบิ่งกันเลยค่ะ อยู่จังหวัดสตูค่ะ อยู่อำเภอละงูค่ะ จังหวัดสตู คุณพิชากองเพชรนะคะ อดีตสาวรับจ้างหลากหลายอาชีพเนี่ยค่ะ ผันโตมาเป็นแม่ค้าผลไม้เออสั่งเมนูเด็ดนี่เมนูเด็ดพี่น้อง เบิ่งเห็นหยังนะคะผลไม้ทรงเครื่องและไอติมข้าวเหนียวทุเรียน โอ้โห ขายดีสุดๆป๊าดทำมาบ่ได้หลายแถวเบิ่งที่ละพี่น้อง จุดเด่นเพิ่นคืออยู่ร้านนี้ก่อนสละ และก็กระท้อนทรงเครื่อง กระท้อนก็คือบักตองทรงเครื่องเนาะบ้านเฮาเอิ้นเนาะลูกค้าน่ะเลือกเครื่องได้สี่อันนะคะสี่สูตรก็คือกะปิโวอ่าพริกเกลือลาว กะปิโบราณ แล้วก็น้ำปลาหวานอ่าพี่น้องมักสูตรใดลองเลือกกันเบิ่งเนาะขายชุดละหนึ่งร้อยบาทนะแน่นอนค่ะ เมนูหวานยอดฮิตก็ต้องเป็นไอศครีมหรือไอติมข้าวเหนียวทุเรียนนี่พี่น้องเบิงใส่ทุเรียนหมอนทองคัดพาพิเศษเห็นบ่ค่ะ บักใหญ่เลยค่ะ ผ่าเครื่องแล้วก็ยัดข้าวเหนียวมูนลงไป ตามด้วยไอติมอีกห้าหน่วยห้าลูกอะค่ะ แล้วก็โรยถั่วขัว ราดนมสดหอมหวาน มันฟินเวอร์ไม่คำนึงถึงน้ำตาลเลยอ่าราคาชุดละร้อยห้าสิบถึงร้อยแปดสิบบาทพี่น้องนะคะ แล้วแต่ขนาดว่าจะเลือกผู้ทุเรียนใหญ่หรือหน่อยนะคะ โอ้โห ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ ยอดฮิตยอดนิยมสร้างรายได้บ่ขาดสายขาดมือ เห็นแล้วหมอแพทย์ก็อยากกินเลยล่ะค่ะ ไอติมข้าวเหนียวทุเรียน ปกติเนี่ยทุเรียนกับว่าแซบ พี่น้องจินตนาการเบิงว่าเฮาเอาไอติมแซ่บๆหอมๆไปโปะ แล้วก็กินกับข้าวเหนียวมูนมันสิฟินปานใดนะคะท่านผู้ใดอยู่ใกล้ๆนะคะก็ไปลองเลยค่ะ อยู่จังหวัดสตูลนั่นเองนะคะอ่า โอ้โห เห็นแล้วก็น้ำลายไหลต่อไป เอาละเข้าไปต่อกันที่โคราชฮะอันนี้ก็อยู่ในเรื่องของกิน แต่ของกินนี่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนั่นก็คือไข่ผำค่ะนี่อยู่ชาวบ้านโคราชเนี่ยเพิ่นร่วมกลุ่มกันเลี้ยงไข่ผำซึ่งเป็นซุปเปอร์ฟู้ดที่มีโปรตีนสูงค่ะ จนซุมื้อนี้นะคะ ได้รับความสนใจของคนที่รักสุขภาพอย่างแพร่หลายเลยค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ชาวบ้านหนองบัวศาลาค่ะอำเภอเมืองนครราชสีมาพี่น้องค่ะ ร่วมกลุ่มกันเลี้ยงไข่ผำในโรงเรือนปิดนะโรงเรือนปิดเห็นบ่ค่ะ ก็คือได้รับมาตรฐานเรียบร้อยนะคะหลังได้รับสนับสนุนแม่พันธุ์และก็ความรู้จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี เพื่อเพาะเลี้ยงไข่ผำได้อย่างมาตรฐานค่ะ และก็ควบคุมน้ำอย่างเข้มงวดพร้อมได้ค่ะนี่คือสำคัญเนาะเพราะว่าไข่ผำเนี่ยก็คือเป็นไข่น้ำที่มีโปรตีนสูงถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่บ่หน่อยเลยเด้อค่ะ และมีคุณค่าทางโภชนาการสูงพร้อมนะคะชาวบ้านเพิ่นน่ะก็ใส่บ่อเลี้ยงที่ออกแบบตามมาตรฐาน พร้อมใส่ปุ๋ยสูตรพิเศษ เพื่อช่วยเพิ่มคุณภาพและก็ผลผลิต ไข่ผำสดๆได้พี่น้อง เก็บได้ทุก เจ็ด วันถึง สิบ วันก็คืออาทิตย์หนึ่งไป เก็บได้เทื่อหนึ่งนะคะ ขายทรงนี่ในราคากิโลกรัมละ แปดสิบ บาท แต่ถ้าขายปลีกพี่น้องค่ะ กิโลกรัมละ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท โอ้ นี่ทำเงินได้บ่หน่อยค่ะ การเลี้ยงไข่ผำนี่บ่แม่นเพียงแค่ซอยสร้างรายได้ให้ชุมชนพี่น้องค่ะ กลุ่มวิสาหกิจเพิ่นมีแผนพัฒนาสิแปรรูปไข่ผำเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ผำอบแห้งเพื่อตอบสนองความต้องการที่เพิ่มขึ้นสูงขึ้นในตลาด เพราะว่าทั้งในประเทศก็ต้องการต่างประเทศก็ต้องการ พี่น้องฮู้บ่ว่าประเทศใดค่ะ โดยเฉพาะชาวญี่ปุ่น ไข่ผำนี่ก็เลยถือเป็นซุปเปอร์ฟู้ดที่อนาคตไกลและก็ตอบสนองความต้องการให้ผู้รักสุขภาพอย่างดีเลยค่ะ นี่เห็นบ่บ่แม่นแต่คนไทยแล้วเดี๋ยวนี้ไปออกต่างประเทศนะคะคนญี่ปุ่นนี่ต้องว่าถือว่าเป็นประเทศที่หนึ่งในประเทศที่อายุยืน ก็สนใจไข่ผำแน่นอนค่ะ เป็นอาหารบ้านเฮาคันผู้ใดยังมันเคยลองต้องไปลองค่ะ เป็นอาหารที่มีประโยชน์มากๆนี่หลังจากไข่ผำเขาก็จะพืชต่อเลย บักพริก ฮ่าบักพริกค่ะเขาสิไปต่อกันเรื่องการปลูกบักพริก แต่ว่าพี่น้องเคยได้ยินบ่เขาปลูกบักพริกแบบเด็ดรากแก้ว เด็ดหากออกเพื่อเพิ่มผลผลิตนี่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน เชื่อบ่ค่ะว่าเฮ็ดแบบนี้ผลผลิตบักพริกดกมากขึ้นนะคะเฮ็ดให้เก็บผลผลิตได้ดี แล้วขายได้ต่อเนื่องค่ะ นี่ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ครูจากโรงเรียนว่าปีปทุม นี่อยู่มหาสารคามใกล้ๆบ้านหมอแพทย์เองนะคะแนะนำเคล็ดลับปลูกบักพริกให้ได้ผลผลิตดี นี่บ้านผู้ใดปลูกบักพริกหรือเอ่อทำการปลูกบักพริกขายนี่ลองไปเบิ่งวิธีนี้ค่ะ โดยใส่วิธีเด็ดรากแก้ว ก่อนนำต้นกล้าเนี่ยลงขี้ดินค่ะ ปลูกในกระถางแบบนี้แหละค่ะ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ถ่ายทอดกันสืบมาด้วยค่ะ วิธีนี้นี่เริ่มจากการเพาะเมล็ดบักพริกซะก่อนค่ะ จนได้ต้นกล้าที่มีอายุพอดีพอดี แล้วก็เด็ดปลายรากออกก่อนปลูก เพื่อซอยให้รากนี่มันแข็งแรงและก็แตกแขนงได้ดีมากขึ้น หลังปลูกนี่ควรปลูกในช่วงเย็นๆหดน้ำซุ่มๆนะพี่น้องค่ะ ดูแลอย่างสม่ำเสมอ เทิงหดน้ำเทิงพรวนดิน แล้วก็ใส่ปุ๋ยค่ะ หลังจากนั้น หนึ่งถึงสอง เดือนก็สิเริ่มเห็นว่าบักพริกเริ่มออกผลิต ออกผลดกออกมา ออกลูกดกออกมา และให้ผลผลิตต่อเนื่อง ซอยให้การเก็บผลผลิตเนี่ยเป็นไปได้ตามตลอดฤดูกาลเลยพี่น้องอ่าวิธีเด็ดรากแก้วเนี่ยไปใส่กับพืชอื่นก็ได้ อย่างเช่น พี่น้องไผปลูกบักเขืออยู่ มะเขือใช้ได้เด้อ แล้วก็ซอยเพิ่มผลผลิตให้ได้ดีเหมือนกันนะคะกะลองเอาเคล็ดลับง่ายๆดีๆแบบนี้ไปลองใส่เบิงค่ะคันผู้ใดปลูกบักพริกหรือบักเขืออยู่ต้องบอกว่าหมอแพทย์เนี่ยก็ขอบายก่อนกะขอสื่อนะคะพี่น้องบ้านผู้ใดปลูกแล้วได้ผลดีแบบเดียวกันส่งเข้ามาบอกกันในตุ้มโฮมค่ะนี่ช่วงหน้าอ่าเขามีเรื่องดีๆจากไอ้ตุ้ยตุ้มโฮมมื้อนี้ไอ้ตุ้ยมื้อนี้ไอ้ตุ้ยสิพาไปเบิงผ้าผืนน่ะเป็นผืนผ้าลายนาคใหญ่เป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธาและก็วิถีชาวบ้านหนองคายค่ะเพิ่นสร้างอาชีพเพิ่นสร้างรายได้ให้ชุมชนได้หลายเลยค่ะจากการสร้างผ้าผืนนี้แต่ต้องบอกว่าก็สิได้ผ้าผืนหนึ่งนี่เพิ่นตั้งใจลงรายละเอียดปานใดเดี๋ยวเราไปติดตามกับไอ้ตุ้ยตุ้มโฮมค่ะก่อนจะไปเบิ่งไอ้ตุ้ยตุ้มโฮมหมอแพทย์สิพาไปเบิ่งความสนุกสนานก่อนนะคะอยู่ช่องชื่อว่าเรไรวสันเนี่ย นี่เบิ่งเด้อคุณผู้ชายเนี่ยดูเป็นตัวอย่างท่องคาถาแบบใดให้เมียรักเมียหลงค่ะไปเบิ่งกันเลยค่ะ
ขอคาถาแน่เท้า ขอคาถาเมียหลักเมียหลงแน่
บ่ลืมตีเดียวเนี่ยคาถาเมียรักเมียหลง
บ่บ่ลืมเด้เดี๋ยวเนี่ย
พุทธังเอากระตังให้เมียสิ ธัมมังเอากระตังให้เมียสิ สังฆังเอากระตังให้เมียสิ
ถ้าให้หมดนี่เมียก็รักทุกวัน โอ้ยรักผัวที่สุดเลย อ่าอันนี้คือคาถาเมียรักเมียหลงเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดใส่แบบนี้ได้ทุกมือเด้อค่ะคาถานี้ไม่มีเบื่อจ้า
สถานีบริการน้ำมันพีที
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุมาเด้อมาตุ้มโฮ ม
มาจิคีน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของตุ้มโฮมค่ะเราก็อยู่ในเรื่องเล่าดีๆ ตอนนี้เฮาสิพาไปเบิงวิถีชีวิตและก็ฝีมือของคนไทยค่ะ นี่มื้อนี้ไอ้ตุ้ยตุ้มโฮมสิพาไปเบิง ผืนผ้าลายนาคใหญ่ เป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธาและก็วิถีชีวิตของชาวบ้านจังหวัดหนองคายค่ะ เพิ่นสร้างอาชีพเพิ่นสร้างรายได้ให้ชุมชน ด้วยการเฮ็ดผ้าผ้าลายพญานาคใหญ่ สีสันเนี่ยสะท้อนผืนแผ่นดินอย่างงดงามนะคะพร้อมให้ได้ทุกกลุ่มอย่างเสรี ไปเบิ่งกันว่าซัวสิได้ผ้าผืนหนึ่งเนี่ยเพิ่นใส่ใจกันหลายปานใดได้เลยค่ะ กับไอ้ตุ้ยตุ้มโฮม
ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จังหวัดหนองคายยังบ่มีลายผ้าประจำถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดในขณะนั้นคือนายรณชัยจิตวิเศษพร้อมภริยาเพิ่นได้เล็งเห็นถึงความสำคัญจึงมีดำริให้สร้างลายผ้าประจำจังหวัดที่สิเป็นเทิงสัญลักษณ์และช่องทางการสร้างรายได้แก่ชาวบ้านภารกิจจึงตกอยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทยอย่างอาจารย์ณัฐจันทร์อ่วม
ก็ต้องขอย้อนกลับไปในอดีตก่อนนะครับ เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สมัยนั้นก็เป็นสมัยของท่านผู้ว่ารณชัยจิตวิเศษ แล้วก็ท่านนายกเหล่ากาชาดท่านวัชรินทร์จิตวิเศษ เป็น ท่านมาปรารภว่าเอ๊ะ พระจังหวัดหนองคายเราเนี่ยไม่มีผ้าลายประจำจังหวัดที่สามารถที่จะนำไป มีกิจกรรมต่างๆได้ ท่านก็เลยมา เพราะว่า แต่จะว่าไม่มีเลยก็ไม่ใช่ คือสมัยก่อนเนี่ยเราก็มีผ้าที่ชาวบ้านทำแล้วก็บอกว่าเป็นลายนู้นลายนี้ของจังหวัด แต่ปรากฏว่ามันไม่ตรงกับคอนเซปต์ของจังหวัด และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า มันมีข้อเสียในการที่หารายได้ให้กับที่อื่น เพราะเนื่องจากว่าลายสมัยก่อนที่ออกแบบกันเอาไว้อะเป็นลายที่ค่อนข้างยาก พอยากเสร็จปุ๊บกลุ่มหนองคายเราสมัยนั้นเราไม่ได้เก่งเหมือนทุกวันนี้ เราก็จะทำไม่ค่อยได้ เราก็ต้องใช้หลักในการที่ไปจ้างจังหวัดอื่น ซึ่งท่านผู้ว่าท่านรู้สึกว่าเอ้ยเงินของจังหวัดหนองคายมันควรจะอยู่กับกลุ่มเกษตรกรของจังหวัดหนองคาย
อาจารย์นาถเพิ่นก็เริ่มต้นจากการลงพื้นที่พูดคุยกับกลุ่มทอผ้าศึกษาลวดลายโบราณและรับฟังเสียงของท้องถิ่นจนเกิดเป็นลายนาคใหญ่ที่สื่อถึงพญานาคผู้ศักดิ์สิทธิ์ประกอบไปด้วยต้นชิงชันต้นไม้พระราชทานและสายน้ำโขงที่แสดงผ่านสีส้มอิฐอันเป็นเอกลักษณ์ทุกองค์ประกอบก็คือการเคารพต่อพื้นแผ่นดินวิถีคนและศรัทธาของพี่น้องชาวหนองคายครับ
อย่าง ใน ตัวผ้าเนี่ยนะก็จะประกอบไปด้วยภาพต่างๆ อย่างตัวนี้สัญลักษณ์ตัวนี้เราแทนน้ำโขงแม่น้ำโขงเพราะเนื่องจากว่าจังหวัดหนองคายเรามีแม่น้ำโขงนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพญานาค เราก็แทนเป็นพญานาคด้วยความที่คนหนองคายเราตั้งแต่โบราณเราก็เชื่อในเรื่องของพญานาคเพราะเราจะเห็นว่าสัญลักษณ์ไม่ว่าตามวัดวาอารามสถานที่สำคัญสำคัญของเราก็มีรูปพญานาค เราก็เลยแทนด้วยเป็นองค์พญานาคตัวใหญ่ ส่วนตรงนี้ สัญลักษณ์ของเราอีกคือต้นไม้ประจำจังหวัดของเราคือต้น ชิงชัง เราก็แทนแทนเข้าไปด้วยตัวนี้เป็นต้นชิงชัง เป็นสิ่งสำคัญของในจังหวัดของเรา
ลายนาคใหญ่นี่ถูกออกแบบให้เรียบง่ายแต่ว่าสง่างามทอได้ถึงผ้าไหมและก็ผ้าฝ้ายเพื่อให้กลุ่มเกษตรกรทุกแห่งสามารถผลิตได้โดยบ่ต้องมีเครื่องมือซับซ้อนผ้าพื้นนี้จึงกลายเป็นมากกว่าศิลปะแต่คือโอกาสในการสร้างอาชีพเสริมรายได้ให้คนทั้งจังหวัดโดยได้รับการจดลิขสิทธิ์ในนามจังหวัดหนองคายวางวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อมอบสิทธิ์ให้กับทุกกลุ่มทุกคนได้ใส่อย่างเสรีและภาคภูมิครับมื้อนี้ซิ่นไหมมัดหมี่ลายนาคใหญ่บ่ได้เป็นเพียงผ้าสวยงามแต่ว่าเป็นภาพสะท้อนหัวใจของพี่น้องชาวหนองคายที่หวงแหนในศิลปะวัฒนธรรมรักษาอัตลักษณ์ท้องถิ่นและก้าวเดินบนหนทางแห่งการพึ่งพาตนเองอย่างมั่นคง ตุ้ยตุ้มโฮมรายงานจากจังหวัดหนองคายครับ
โหหมอแพทย์เสือว่าขั้นผู้ใดได้ฟังเทปนี้ที่ไอตุ้ยเอามาออกนะคะ จะแบบภาคภูมิใจในลายผ้าลายนาคใหญ่ที่สุดเลยโดยเฉพาะชาวหนองคาย เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วหมอเสือว่าทุกๆจังหวัดจะมีผ้าลายประจำจังหวัด เพราะฉะนั้นแล้วคันผู้ใดฮู้ว่าจังหวัดตัวเอง หรือจังหวัดใดก็ตาม มีผ้าแบบใดก็ส่งเขาบอกกันในช่องทางต่างๆ ทางออนไลน์ของตุ้มโฮมเด้อพี่น้องบ่เทื่อได้เอามาออก เพราะว่าหมอแพทย์มั่นใจมากว่าชาวหนองคายภาคภูมิใจแน่นอนถ้าได้เห็นมือนี้แล้วนะคะ เอาละนะคะต่อไปหมอแพทย์สิพาไปเบิงคุณยายวัยแปดสิบเอ็ด ปี เป็นอย่างคือบอกอายุฟังบ่ผิด เพิ่นยังใส่มือนี่นะคะ แกะสลักไม้ลายโบราณค่ะ เพื่อสืบทอดงานฝีมือที่เพิ่นเฮ็ดมาห้าสิบกว่าปี ต้องไปเบิ่งกันเลยค่ะว่า แปดสิบเอ็ด ปีแกะสลักมือได้นี่อยู่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ งานแกะสลักไม้ด้วยมือแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องกำลังสิเลื่อนหายไปแล้วปัจจุบันนี่เนาะค่ะ เพราะว่ายุคสมัยใหม่ก็จะมีเครื่องจักรอัตโนมัติเข้ามาแทนที แต่ยังมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุ แปดสิบเอ็ด ปีชื่อว่ายายทองชุบเอี่ยมสะอาด เพิ่นยังรักษาภูมิปัญญานี้ไว้อย่างยาวนานกว่าห้าสิบปี อืมนี่ยายคนนี้ล่ะค่ะ ยายทองชุบนี่เป็นช่างไม้แกะสลักค่ะ ที่มีชื่อเสียงอยู่ในพื้นที่เลยนะคะ อาศัยอยู่วัดมณีสถิต กะปิตะถารามนะคะหรือวัดทุ่งแก้วนะเป็นหม่องเฮ็ดงานหลักของเพิ่นเลยค่ะงานของยายทองชุบก็คือแกะสลักบานประตูบานหน้าต่างรวมถึงลวดลายพุทธประวัติให้กับวัดหลายหม่องค่ะในจังหวัดอุทัยธานีและก็ต่างจังหวัดใกล้เคียงนะคะยายทองชุบเพิ่นเล่าว่า เรียนรู้การแกะสลักไม้นี่จากพ่อและแม่เพิ่นน่ะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เพิ่นใส่ค้อนใส่สิ่วเป็นอุปกรณ์หลัก เดี๋ยวนี้น่ะแม่สามีเพิ่นสิเคยซอยกันแกะสลักมาก่อนน่ะนะคะเพิ่นจะเสียชีวิตไปแล้วกว่ายี่สิบห้าปีแต่คุณยายก็ยังตั้งใจว่าสิเฮ็ดงานนี้ไปจนกว่าเพิ่นสิเฮ็ดบ่ไหวค่ะยายบอกไว้ว่าฝากลูกหลานไว้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องฟัง ทำงานด้วยใจรักขยันอดทนถึงจะไม่รวยแต่ก็ยังมีกินค่ะนี่เป็นคำสอนจากยายแปดสิบเอ็ดปีที่ปัจจุบันนี้ใส่มือแกะสลักงานใหม่ซึ่งเป็นงานที่ยายภาคภูมิใจค่ะโอ้ ฟังหลักขนลุกอยู่นะพี่น้องเอาละนะคะ เรื่องราวดีๆกะผ่านไปต่อไปอยู่ดีมีแห้งในช่วงหน้าหมอแพทย์สิเอาใจทุกคนด้วยการพานอนเว้นหลายหลายคนนี่อยากนอนอยากนอนไปเหตุงานกินข้าวเที่ยงแล้วมันคืออยากนอนแท้หมอแพทย์สิบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าพลาดช่วงหน้าค่ะ
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
กลับเข้าสู่ช่วงอยู่ดีมีแห้งค่ะมาพร้อมหมอนค่ะมาเฮามาพานอนเว้นกันค่ะโอ้ยเมื่อนี้ให้ให้ทุกคนตื่นเต้นก่อนมีหมอนหน่วยหนึ่งกับมีกาแฟแก้วหนึ่งอ้าวกาแฟมันเกี่ยวเอียงกับการนอนเว้นห้ามพลาดค่ะเอาละหมอแพทย์สิบอกว่าการนอนเว้นเนี่ยคือหลายๆคนก็ว่าขี้ข้านสะบอดจังไปนอนเว้นเป็นคนบดีจังสันจังซี่หมอแพทย์สิบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดา โดยเฉพาะไผก็ตามที่มีปัญหาเรื่องกลางคืนน่ะบ่ได้หลับเต็มที่อย่างเช่นนอนดึกต้องทำงานเป็นกะทำงานเลิกดึกเลิกค่ำบ่แม่นนอนสี่ทุ่มฮอดหกโมงแบบที่หมอแพทย์เคยบอกว่ามันดีหลายๆคนมันก็จำเป็นต้องเฮ็ดงานเฮ็ดการเนาะมันก็เลยอยากนอนกลางเว้นอ่าหมอแพทย์ก็เลยจะบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาฮู้บ่ว่านาฬิกาชีวภาพของมนุษย์พี่น้องมันจะเอ่อง่วง ง่วงกลางเว้นเนี่ยสูงสุดตอนใดพี่น้องทายเบิง ช่วงบ่ายโมงช่วงบ่ายสองช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่คนอยากนอนสังเกตถูกไหมอ่าหลายๆคนอาจจะเป็นแบบนั้นคือกินข้าวเที่ยงแล้วอยากนอนโหลดมันเป็นช่วงของนาฬิกาชีวิตโดยเฉพาะถ้าผู้ใดก็ตามนอนไม่ดีกลางคืนบางหันเนี่ยอีกมื้อนึงเนี่ยบ่ายสองนี่จะไม่ไหวอยู่แล้วจริงไหมนั่นแหละค่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นแล้วจริงๆการนอนเว้นโดยเฉพาะในคนที่นอนกลางคืนไม่ได้คุณภาพช่วยได้มีงานวิจัยรองรับค่ะเอาละ พอนอนเว้นแล้วดีแล้วหมอแพทย์บอกว่าดีดีแบบไหนเฮ็ดจังไหนแล้วมันจังสิดีนะคะอันนี้หนึ่งก่อนหมอแพทย์จะให้จื้อเลขสามทุกคนจื้อเลขสามง่ายๆก่อนมีสาม สอง สอง สามที่จะให้เจออันที่หนึ่งยางีบหรือยานอนเว้นก่อนบ่ายสาม เอ่อหลังบ่ายสามบ่ผิดหลังบ่ายสามเพราะว่ามันเป็นช่วงใกล้สิไปนอนแล้วสิไปนอนเวลาจริงถ้าเขาไปนอนใกล้ช่วงเวลาจริงเขาจะเอ่อบ่อยากนอนกลางคืนเพราะฉะนั้นถ้าจะนอนเว้นหรืองีบจริงๆก่อนบ่ายสามสามที่หนึ่งนะสามที่สองอย่างีบเกินสามสิบนาทีชื่อได้บ่บ่ายสามและสามสิบนาทีเพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮานอนยาวเกินสามสิบนาทีช่วงการหลับมันจะลึกเกินไปบานนี้ถ้าเฮานอนสักชั่วโมงหนึ่งปุ๊บเฮาตื่นขึ้นมามันจะกลายเป็นงัวเงียบ่เป็นตะยูเพราะว่ามันเลยช่วงหลับเกินไปเฮาเงียบสามสิบนาทีมันจะอยู่ในช่วงหลับตื่นเฮาก็จะยังบ่ทันงัวเงียตอนตื่นนั่นเองนะคะอ่าสองสามแล้วเนาะบัดนี้เฮาจัดวิธีการบอกไหนดีไปหามุมสงบถ้ามืดได้ก็ดีถ้าเงียบได้ก็ดีถ้าเย็นได้ด้วยยิ่งดีนะคะเพราะการมืดเงียบเย็นส่งเสริมการนอนถ้าเกิดผู้บริหารหรือว่าสถานที่ทำงานหมองใดเนี่ยเขาสนับสนุนการนอนเว้นเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่ามุมในการแนปหรือว่ามุมในการงีบของพนักงานเลยนะคะอ่ากะประมาณไม่เกินหลังกินข้าวเที่ยงแล้วกะยี่สิบนาทีแบบนี้เป็นต้นนะคะหมอแพทย์สิบอกว่ามีสูตรเด็ดเห็นกาแฟแก้วนี่บ่ค่ะ หลายหลายคนนี่นะคะ กินกาแฟตอนเที่ยงสิบอกว่าแล้วไปนอนได้ นี่ล่ะค่ะเขาเรียกว่าสูตรคาเฟอีน nap นี่มีมีวิจัยรองรับนะคะก็คือการกินกาแฟก่อนการงีบเจ้าจะตื่นมาแล้วสดชื่นกาแฟออกฤทธิ์หลักการคือวางสิปกติเขากินกาแฟเพื่อการสดชื่น แต่ก็อยากนอนอยากนอนมันมาค่ะกินข้าวแล้วกินกาแฟมันมาช่วงบ่ายช่วงเที่ยงนะที่นี่กาแฟเนี่ยบ่แม่นกินเดี๋ยวนี้ หนึ่งนาทีออกฤทธิ์แต่กาแฟกินตอนนี้อีกสามสิบนาทีออกฤทธิ์ เขาก็เลยกาว่ากินกาแฟเบิดแก้วนี่มันบ่แล้วเขาก็ไปนอนตื่นขึ้นมาสามสิบนาทีซืนมับนี่นี่ก็คือเขาเรียกว่าสูตรคาเฟอีน nap นะคะกะลองเบิงสำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาหนักๆเรื่องการนอนมากมายนะคะกะกินคาเฟอีนได้แต่ว่าถ้าเกิดไผมีปัญหาเรื่องการนอนกลางคืนอย่างมากกาแฟแก้วนี้อาจจะส่งผลถึงกลางคืนก็ได้เนาะอ่านี่ก็คือเป็นเทคนิคสูตรโกงให้นอนหลับนอนเว้นดีแล้วก็ตื่นมาสดชื่นเหตุงานต่ออย่างมีพลังค่ะ โอเคอย่าลืมสำคัญที่สุดกลางคืนนอนดีที่สุดนะคะอย่าลืมนอนเจ็ดชั่วโมงเป็นต้นไปแล้วก็นอนตื่นให้สดชื่นนะคะนี่คือดีที่สุดอ่าเรียบร้อยเลิกนอนเว้นเข้าไปเที่ยวกันดีกว่าค่ะเอาละนะหมอแพทย์สิพาไปเที่ยวนี่มีงานหนึ่ง City Gastro Lamchang Culinary Heritage Walk กับภาษาอังกฤษกับแข็งแรงพร้อมด้วยค่ะพี่น้อง <laughs> เที่ยวเชียงใหม่แบบรักโลกในงานนี้เลยนะคะ City Gastro Lamchang Culinary Heritage Walk นะคะเป็นเส้นทางแห่งรสชาติและก็เรื่องราวที่ท้าให้ทุกคนไปเปิดลิ้นเปิดลิ้นเด้อสัมผัสแล้วก็พร้อมสำรวจย่านล่ามช้างกลางเมืองเชียงใหม่ค่ะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์อาหารท้องถิ่นไปชิมเลยนะคะอาหารท้องถิ่นอยู่เชียงใหม่ค่ะจัดขึ้นในช่วง สี่ถึงหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะอยู่ย่านล่ามช้างอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อ่า นี่แหละค่ะก็ต้องบอกว่าอาหารเหนือเนี่ยก็เป็นอาหารที่อร่อยอาหารประเภทหนึ่งนะคะคันผู้ใดไปได้อย่าลืม สี่ถึงหก มิถุนายนนะคะต่อไปจะเป็นช่วงที่ทุกคนรอคอยก็คือช่วงเพลงตุ้มโฮมนะคะช่วงแจกเสื้อนะคะมื้อนี้เป็นของไผ่ติดตามเลยค่ะเป็นของน้องพีเจค่ะจากจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะไปชมกันเลยค่ะ
มาโซเหลมาล้อมวงคุยกัน หมู่เฮาชาวอีสาน มาเด้อมาตุ้มโฮม
มีโยกหัว
น่ารักมากเลยค่ะน้องพีเจเอาเอาทำด้วยทำด้วย <laughs> มีพลังแข็งแรงลองเสียงดังฟังชัดตบมือให้เลยละกะมื้อนี้นะคะหมอแพทย์ก็จะทรงเสือเท่ๆไปหายใส่เลยค่ะยืดเลยเด้อตอนใส่เนี่ยแบบว่าผมร้องเพลงได้มานะคะ เอาละค่ะมื้อนี้กะหมดเวลาของหมอแพทย์แล้วนะคะกับรายการตุ้มโฮมค่ะพบกับหมอแพทย์ได้ไหมค่ะในรายการตุ้มโฮมห้าโมงครึ่งฮอดหกโมงแลงวันจันทร์ถึงศุกร์มื้อนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมละเสียงดังละตุ้มตุ้มเข้ามาตุ้มโฮมมาชมความงามวิถีแห่งอีสาน